เปิดงานแล้ว งานกัญชงแห่งภูมิภาค Asia International Hemp Expo สองพันยี่สิบสอง และ The Second International Hemp Environmental Forum สองพันยี่สิบสอง งานแสดงเทคโนโลยี นวัตกรรม และผลิตภัณฑ์จากพืชกัญชงนานาชาติครั้งแรกของไทย โดยสมาคมการค้าอุตสาหกรรมกัญชงไทย ร่วมกับ เอ็น ซี ซี Exhibition Organizer และกลุ่มสมาคมพันธมิตร ทั้งภายในประเทศและนานาชาติ และผู้ประกอบการในธุรกิจอุตสาหกรรม ผู้ที่เกี่ยวข้องในระดับต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำ พร้อมขับเคลื่อนพืชเศรษฐกิจใหม่ของประเทศ โดยได้รับเกียรติจากนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขร่วมเปิดงาน
ต้องบอกว่าประเทศไทย นะครับอันนี้ต้องบอกว่าเป็นงานที่ที่ เป็นครั้งแรกในเอเชียนะครับที่มีงานสเกลแบบนี้นะครับมีความเป็นอินเตอร์ขนาดนี้นะครับมี คนเข้ามาร่วมงานเนี่ย หมื่นเกิน หมื่นห้าพัน คนไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีคนบินจากต่างประเทศเข้ามา สามถึงสี่พัน คนนะครับ เป็นการจัดงานร่วมกับทาง เอ็น ซี ซี นะครับซึ่งเราทำงานกันมาใกล้ชิดปีหนึ่งนะพี่นะครับเตรียมตัวกันมาปีหนึ่งนะครับ คำถามที่ถามว่าแล้วตรงนี้มันทำให้เป็นศูนย์กลางบนเรื่องกัญชงได้เต็มที่หรือเปล่าเรามี เขาเรียกว่า ความพร้อมนะครับมีส่วนประกอบองค์ประกอบที่จำเป็นต้องมีทั้งหมดพร้อมอยู่ที่เมืองไทยณตอนนี้แล้วนะครับสิ่งที่เราต้องเดินต้องทำต่อก็คือเป็นการต่อยอดนะครับวันนี้จะเห็นถ้าเดินดูนะครับผู้ประกอบการสามร้อยกว่าร้านเนี่ยนะครับ มีพื้นที่ หมื่นตารางเมตรนะครับแล้วก็มี Product ที่เข้ามาอยู่ในนี้เนี่ยเป็นพันนะครับบนเวลาบนอุตสาหกรรมที่อายุยังไม่ถึงสองปีเลยนะครับ มีความรู้องค์ความรู้ทางด้านทั้งต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับไปจนถึง Product มีการออกทะเบียนอย.เป็นพันกว่ากว่าทะเบียนไปแล้วนะครับฉะนั้นถามว่าความพร้อมมีไหมความพร้อมมีในทุกๆมิติอยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็คือการทำงานของภาคเอกชนนะครับ การทำงานของภาครัฐกับเอกชนทำงานร่วมกันนะครับเอกชนกับเอกชนต่อยอดต่างชาติกับประเทศไทยมามีการดำเนินงานร่วมกันนะครับแล้วก็จะเห็นการเติบโตนะครับมองอุตสาหกรรมอันนี้อย่างต่ำเนี่ย สามหมื่นถึงห้าหมื่นล้านเห็นแน่ๆนะครับ medical tourism เป็นเรื่องการต่อยอดบนเรื่องของ hospitality ซึ่งซึ่งประเทศไทยเก่งอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นจะบอกว่าไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะไม่เป็น Asia Hemp Hub เหมือนที่เราอยากจะเป็นเราอยากจะเป็น medical medical hub ของโลกนี้นะครับฉะนั้นเรื่องของเทคโนโลยีนะครับตรงนี้ถ้าเดินดูฝั่งซ้ายมือนะครับเทคโนโลยีมีตั้งแต่การปลูกการสกัดอยู่ข้างหลังตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องสกัดแบบ super critical ซี โอ ทู นะครับ ฉะนั้นเทคโนโลยี ทั้งเรื่องของนวัตกรรมนะครับ ด้านปลูกจะมีตั้งแต่เรื่องของสายพันธุ์ ตั้งแต่เรื่องของไฟที่ต้องใช้ condition ที่ต้องใช้วิธีการปลูกนะครับมี aeroponics ให้ดูนะครับ การฉีด nutrient เข้าไปสู่รากเลยนะครับไปยันไปถึงเทคโนโลยีของเรื่องที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะครับ ปลูกสกัดผลิตภัณฑ์ อาร์ แอนด์ ดี นะครับ pain point ที่ที่ผู้ประกอบการยังคนยังมีบอกเอ๊ะทำอันนี้แล้วมันยังผสมอันนี้ยังไม่เข้ากัน เรามี solution ให้หมดนะครับ รวมถึงเรื่องของเอ่อกลิ่นรส นะครับรูปลักษณ์นะครับ อันนี้จะเป็นจุดที่เราแก้ปัญหาให้กับทางผู้ประกอบการทั้งในและนอกประเทศนะครับ ซึ่งคนบินมา ถ้าจากเฉพาะในอาเซียนเนี่ยผมเห็นตัวเลขแล้วนะครับ สองพันเจ็ด
ในส่วนของใน เอ็น ซี ซี ในฐานะผู้จัดงาน Thailand International Hemp Expo สองพันยี่สิบสอง เป็นการจัดงานครั้งแรกนะครับ ครั้งครั้งแรกของประเทศไทย และครั้งแรกของอาเซียนหรือเอเชียตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับว่าตัว เอ็น ซี ซี ร่วมกับทางสมาคมมีความพร้อมนะครับ เราประสานงานกันมาเป็นปีนะครับ วางแผนว่าเราจะทำยังไงที่จะต่อยอดธุรกิจตั้งแต่ต้นน้ำก็คือการที่มีเกษตรกรในการปลูกต่างๆตรงนี้ รวมถึงนวัตกรรม หรือว่าในส่วนของการที่จะ มาต่อยอดโดยผลิตสินค้าต่างๆ ออกมาในเชิงของสินค้าในเชิงอุตสาหกรรม สินค้าในเชิงเวชภัณฑ์ แล้วก็ส่วนต่างๆตัวนี้สามารถเป็น exporter นะครับ ก็คือส่งออกไป เป็นอันดับหนึ่งต้นๆของโลกได้ยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของความร่วมมือกันในครั้งนี้ ปีนี้เป็นปีแรกนะครับ เราคิดว่าเรามองเห็นช่องทางที่จะสร้างธุรกิจใหม่ๆให้กับประเทศไทย แล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยเหลือเกษตรกรหรือว่าคนที่ปลูกในเรื่องของกัญชงตรงนี้ รวมถึงการที่จะพัฒนาในเรื่องของเทคโนโลยี เพื่อที่จะต่อยอดไปเป็นสินค้าที่ระดับโลกที่เป็น World Hemp ของเราในประเทศไทยต้องเป็น Top ไฟว์ ในการที่จะเป็นผู้ผลิตและส่งออก รวมถึงสินค้าและบริการต่างๆ ตัวนี้นอกจากที่จะเป็นเวชภัณฑ์ หรือเป็นสินค้าที่เป็น อ่า product ต่างๆ ตัวนี้แล้วเนี่ยมันสามารถที่จะต่อยอดไปได้เรื่อยๆ เพราะว่าอย่างที่คุยกับทาง ทางสมาคมไว้นะครับว่านี่แค่ปีแรกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสยังมีอีกเยอะมาก แล้วก็เป็นสินค้าที่เราคิดว่าเป็นเศรษฐกิจรุ่งเรืองของประเทศไทยในอนาคตต่อไป งั้นก็อยากเชิญทุกท่านนะครับว่า งาน International Hemp Expo สองพันยี่สิบสอง จัดวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน จนถึงวันที่ สาม ธันวาคมที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ